ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้ม
นะครับมาอยู่ความยากลำบากในการ
ก่อนถึงฝัน
ตัดบล็อกตัวหนอนครับผม
คงจะมีสักวันที่
นี่ขนาดใช้เครื่องมือทุ่นแรงแล้วนะครับ
ทะเลภูเขายังคง
ถ้าไม่ใช้มันจะเข้าใจนะ
กันในความฝันฉันยังอยู่ไกล
เอาเลยครับ
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลาน
เอาเลยครับ เลย
ก่อนถึงฝัน คงจะมีสักวันที่เป็นของ
โอเค
ลายใส่ลาย
ความแข็งมันจะแข็งมากๆเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูตอน ที่ตัดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ดังปักปักปักเนี่ยแหละคือความแข็งถ้ามัน ดังถ้ามันไม่ดังหรือมันสไลด์ลงไปเลยก็จะ แสดงว่า บล็อกจะไม่ บล็อกจะ เป็นการประสานผสมผสมที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ ความแข็งแรงของบล็อกนะครับ นี่ก็เป็นแปดเหลี่ยมครับ พร้อมลูกนะฮะ ก็สั่งได้ครับสนใจพร้อมส่งครับ แล้วก็รับปูรับแก้ไขปัญหา ของบล็อกตัวหนอนเก่านะครับ หรือว่าพื้นที่มันเก่าแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ทาง Facebook หรือ ข้อความได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย